ว้า วาโนสตาร์ ฮาเฟนรุนฟาร์ต อันนี้ว่า เรือท่องนะ เรือล่อง เรือล่องรอบเมืองเจ้า อ๋อ ไปแล้ว อะไรเนี่ย สแกนดิเนส ไฮเบอร์เฟอรี่ สแกนดิเนส มันแสดงว่ามันจะไปตางสแกนดิเนเวียน่ะนี่นะ จากฝั่งตะวันออกไป จากทะเลตะวันออกไปทะเลเหนือแน่เนี่ย เนี่ยสแกนเนี่ยนะ พวกสแกนกับพวกสแกนดิเนเวียนั่นนะ อันนี้เรือข้ามฟากเปิ้นเจ้า อันนี้เรืออันท่องเที่ยวนะ ฮาเฟนทัวร์เนี่ยนะ เรือรอบแม่น้ำ เรือรอบอันทะเลนี่ เรือรอบเมืองนี่ นี่ คน 25 ออยดู อาอีดาบอกวิ่งจ้าบ่เดียว โอ้ วิ่งแล้วนี่วะ มาแล้ว เออ มาจ้าจ้า มันเพิ่งออกท่านะ มันเลยจ้านั่นน่ะ เนี่ย เรือมันใหญ่อะ พอเรือลำน้อย สแกนเนี่ยน้อยกว่าเด้อ วิ่งเร็วขนาดเลยสแกนน่ะ ดู ไฮมาดฮาเฟน อันนี้เรือใบ พอคนแก่มันมาแอ่วกั๋นนะ พอเรือสแกน สแกนไลน์ ไฮเบอร์เฟอรี่ อันนี้รถบ้านน่ะ ต่างจังหวัดน่ะ ต่างจังหวัดเปิ้นมาเจ้าตี้นอนกั๋นเนอะนี่นะ รถบ้านเต็มแพ็คนะ มา อาอีดาวิ่งละ อาอีดาเดินละนะ เดินจ้าจ้า